สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn นะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนราศีธนูและลัคนาธนูนะครับ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวประจำตัวโคจรเดินหน้าแล้วนะครับ จากราศีมังกรที่เป็นนิจ คือการอ่อนกำลังในรอบ สิบสอง ปีเข้าสู่ราศีกุมนะครับ ก็จะเข้มแข็งขึ้น จะส่งผลกระทบนะครับอย่างไร ส่วนมากในทางที่ดีนะครับ กับคนราศีธนูบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป สามารถ ติดต่อมาถามแอดไลน์ ไอ ดี นะครับ มาติดต่อถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับ ดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้านะครับ จากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งจะกินระยะเวลาประมาณ ห้า เดือนนะครับ แล้วก็ส่งผลอย่างไรนะครับ เรามาติดตามกันเลยครับ ในช่วง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จะเสิร์ชคำว่าเสิร์ชหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วนะครับ ดาวประจำตัวเนี่ยเข้าสู่ราศีกุมนะครับ จนถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จากนั้นจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ คือพูดง่ายว่าดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับ อันนี้เราต้องเข้าใจก่อน คือพอเดินเดินข้ามราศีปุ๊บ จะ หมายถึงว่าเร็วเร็วนะ เดินเร็วเข้าสู่ราศี ข้างหน้าเนี่ยแล้วก็จะหยุดนิ่ง ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กินระยะเวลา สิบสี่ วันนะครับ นี่คือไทม์ไลน์เนาะ จากนั้นจะถอยหลังนะครับ พอนิ่งเสร็จก็จะถอยหลัง เข้าสู่ราศีมังกร แต่จะกินระยะเวลาที่เข้าเขตราศีมังกรเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็นี่คือไทม์ไลน์ในช่วงแรกเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวกดกระดิ่งติดตามในไทม์ไลน์ช่วงที่สองได้นะครับ ในช่วงปลายปีเนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ที่เรามาดูคำพยากรณ์บ้างนะครับ ของดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวเนี่ยเดินหน้าแล้วนะครับ จะหมายถึงอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ความหมายของดาวพฤหัสบดีกันก่อนนะครับ โดยภาพรวมภาพกว้างเนาะ ก็คือ ดาวแห่งคุณธรรมจริยธรรม ครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับโรงเรียน ศาลรัฐธรรมนูญ กฎหมาย ตุลาการ กรอบประเพณีต่างๆ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ คนที่อายุวุโสกว่าเรานะครับ และรวมถึงโชคลาภด้วยนะครับ วาสนาต่างๆเนี่ย ก็หมายถึงสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นเองคืออุปถัมภ์นะครับ ทีนี้เรามาดูไทม์ไลน์ในช่วงแรกนะครับ ตั้งแต่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าเข้าสู่ราศีมังกรเนี่ย อ่อนกำลังในรอบ สิบสอง ปีคือปีฉลูเนาะ คือตอนปีนี้คือปีฉลูนั่นเอง หมายถึงว่าดาวพฤหัสบดีตรงตำแหน่งนี้จะเข้าสู่ปีฉลู ทีนี้ อยู่ในราศีมังกรเนี่ยนะครับอยู่ในภพการเงินเนาะการเงิน จึงทำให้ ดาวประจำตัวหมายถึงตัวเองไปตกการเงินก็ทำให้ตัวเราเนี่ยมีโอกาสที่จะคว้าเงินได้ง่ายคืออย่างนี้นะครับคือคำพยากรณ์จะหมายถึงว่าตัวเราเนี่ยมองเห็นเงินอยู่ข้างหน้าแต่ เราจะสามารถหยิบมันได้หรือเปล่าเพราะมันเป็นนิดไงนิดหมายถึงการอ่อนกำลังหมายความว่าบางทีอ่ะเสมือนหนึ่ง เปรียบเทียบนะเสมือนหนึ่งว่าเราป่วย เราอ่อนกำลังเราไม่มีแรงที่จะไปเดินเหินเข้าห้องน้ำจะกินข้าวจะอะไรเงี้ยบางคนยังต้องมีคนป้อนเลยถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่าดาวพฤหัสบดีคือการเรียนรู้ความหมายของมันคือการเรียนรู้เพิ่มศักยภาพนะครับในตัวตนการพัฒนาสิ่งต่างๆให้เราเนี่ยเพิ่มขึ้นหมายถึงเราจะได้เติมแรง อ่า เขาเรียกว่าดาวประจำตัวให้เข้มแข็งขึ้นกลายเป็นว่าเหมือนกับดาวพฤหัสบดีที่ปกติเนาะเพราะมันอ่อนกำลังไงก็เลยกลายเป็นว่าเราจะมีศักยภาพมากขึ้นก็สามารถหยิบเงินหยิบทองเหมือนคนที่แข็งแรงอะครับก็สามารถขยันขันแข็งทำงานทำการแล้วก็หยิบเงินได้ง่ายขึ้นมันกองอยู่ตรงหน้าคุณแล้วคุณอยู่บนกองเงินกองทองแล้วแต่คุณสามารถหยิบมันได้หรือเปล่านี่แหละนะครับถ้าใครที่เพิ่มศักยภาพเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยอย่าลืมนะครับ เรียนรู้มากก็ได้มาก เรียนรู้มากก็สามารถแก้ไขได้มากด้วยดังนั้นเนี่ย มันก็จะมี มีคำพยากรณ์ว่าสามารถหยิบเงินหยิบทองได้มากนั่นเองก็กลายเป็นว่าเราก็จะมั่งมีขึ้นเพราะกลุ่มกระดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรนั่นเองนะครับในภพการเงินก็หมายความว่าโอ้มันมากองอยู่หน้าเราแบบเหมือนกับมาล่อเราอะเอออยู่ที่ว่าเราจะหยิบมันได้หรือเปล่าเนี่ยแหละนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มศักยภาพตัวเองเนาะเรียนรู้เพิ่มเติมเนาะก็จะมีสิทธิ์ที่จะคว้าเอาได้เต็มที่เลยเนาะมือใครยาวสาวได้สาวเอาเนาะทีนี้ ไทม์ไลน์ในช่วงต่อไปนี้นะครับห้าเดือนต่อไปนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวเนี่ยโคจรจากราศีมังกรนะครับภพการเงินรายได้ของเราเข้าสู่ภพสังคมสาชะนะครับเพื่อนฝูงพี่น้องและสังคมเนี่ยนะครับหมายความว่าตัวเราเนี่ยจะเดินเข้าหาสังคม ต้องเดินเข้าหาสังคมแล้วจะได้โชคได้ลาภผู้ใหญ่จะสนับสนุนผู้ใหญ่ที่สนับสนุนเราอยู่ในสังคม หรือหมายถึงเพื่อนฝูงและพี่น้องคือผู้อุปถัมภ์เรานะครับ จะให้ผลประโยชน์แก่เราเราต้องเข้าหาคนเหล่านี้แล้วเราถึงจะได้ผลประโยชน์ แต่ในช่วงแรกบอกนิดนึง อ่ากลุ่มกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นคู่เปลี่ยนแปลงนะครับ ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยและรวมถึงคู่ขัดแย้งด้วยในตัวและยังไม่พอนะเบียนกับดาวมฤตยูหมายถึงการพลิกผันดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่เรียนเพิ่มเติมคือยังไม่ความยังไม่เก็ตกับความหมายที่ผมพูดเนี่ยคนหลายคนยังไม่เก็ตเพราะว่าเสพคำพยากรณ์ง่ายเกินไปว่า อาจารย์ท่านนั้นบอกว่าจะดีอาจารย์ท่านนี้บอกว่าจะดีอาจารย์ท่านนั้นบอกว่า ธนูดีแล้วอะไรแบบนี้แล้วก็มาแย้งผมว่าไม่เห็นจะดีเลยทำไมอาจารย์คนนี้ยังพูดอยู่นี่นั่นแหละว่าไม่ดีสักทีอะไรแบบนี้มีนะมามาคอมเมนต์ข้างใต้เพราะคุณยังไม่เก็ตความหมายของผมไง มันดีจริงผมไม่ปฏิเสธไม่เถียงแต่ มันอ่อนกำลังหมายความว่าคุณหยิบได้เล็กๆน้อยๆโชคดีจริงโชคดีเล็กๆน้อยๆนั่นแหละเพราะว่าดาวประจำตัวไม่แข็งแรงนี่ถูกไหมครับแต่ถ้าเรา เหมือนกับถุงอ่ะเปรียบเทียบกับถุงอ่ะที่จะเก็บเงินเนี่ยคุณมีถุงเล็กๆเองแล้วคุณคิดว่าแป๊บเดียวมันก็เต็มก็คือได้น้อยๆนั่นแหละแต่ถ้าคุณมีถุงใหญ่ๆหมายถึงการเรียนรู้เพิ่มเติมอันนี้คือเปรียบเทียบ ถ้าคุณมีถุงใหญ่มีเก๊ะที่มากมีศักยภาพที่จะเอา เงินเนี่ยมากอ่ะ ก็กลายเป็นว่าเราซื้อภาชนะใหญ่ขึ้นถูกไหมครับก็เก็บได้มากไงก็แค่นี้เองตรรกะง่ายๆนะครับเออน่าจะเข้าใจกันเนาะทีนี้เมื่อเรามีศักยภาพเพิ่มขึ้นเราก็ได้เงินมากขึ้นไงถูกไหมครับเออนั่นแหละก็หมายถึงการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเองอย่าลืมนะครับการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเนี่ยมันหมายถึง การที่เรามี มีศักยภาพมากขึ้นคนเห็นก็กลายเป็นว่ามีโอกาสที่เราจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปุ๊บ เราก็ได้เงินเพิ่มไงถูกไหมเอออะไรแบบนี้นะครับมันก็เป็นเหตุและเป็นผลคือทุกอย่างต้องอยู่บนเหตุและบนผลที่เกิดขึ้นไม่ได้แปลว่า ผลของมันคือจะดีแล้วคุณก็บอกว่าอ๋อฉันจะรวยแล้วคราวนี้ก็นอนอยู่บ้านเฉยๆหรือไม่ก็ทำเหมือนเดิมอ่ะ อย่าลืมนะครับทำเหมือนเดิมผลลัพธ์ก็ได้เท่าเดิมแต่ถ้าเราเพิ่มเติมศักยภาพผลลัพธ์ก็ต้องมากขึ้นถูกไหมเออมันก็เรื่องปกติเนาะอาจารย์ผมสอนเสมอว่าคนเราเนี่ยถ้าอยากรวยต้องทำอาชีพมากกว่าสองอย่างขึ้นไปบางคนบอกว่าโอ๊ยทำอันเดียวก็จะตายอยู่แล้วงั้นก็เท่าเดิมนั่นแหละครับก็ได้เท่าเดิมก็วาสนาคุณได้เท่านั้นเองคุณก็ต้องเอ่อพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับให้ อาจจะจับงานอื่นดูไหมหรืออาจจะหาเวลาว่างที่มันได้ง่ายๆโดยแค่แบบอ่ะชั่วโมงเดียวก็พออะไรแบบเนี้ยคือแค่แบบว่าเอามาเสริมเอาอย่างน้อยได้ค่าอินเทอร์เน็ตค่าน้ำค่าไฟอย่างใดอย่างหนึ่งก็ยังดีอะไรแบบเนี้ยครับก็อย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภที่จะเกิดขึ้นเนาะอันนี้แล้วแต่ว่าใครจะคิดได้คิดไม่ได้นะครับมันก็แล้วแต่ตัวคุณเนาะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำของเราทั้งหมดอย่าลืมนะครับดวงเป็นแค่แผนที่บอกเราเท่านั้นแต่ไม่สามารถส่งเสริมคนได้คนเราเนี่ยจะส่งเสริมได้หรือสำเร็จได้จากน้ำพักน้ำแรง มันสมองสองมือและคนช่วยเหลือเท่านั้นมีสามอย่างที่เราจะสำเร็จเนี่ยนะครับนี่คือภายใต้เงื่อนไขที่เกิดมาบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่มากกว่านี้และไม่มีอะไรที่น้อยกว่านี้แน่นอนนะครับนี่คือกฎตายตัวที่เราต้องเข้าใจก่อน ถ้าคุณไม่เข้าใจรูปแบบชีวิตแบบเนี้ยคุณไม่มีทางสำเร็จได้หรอกเพราะว่า คุณทำผิดทางคุณเลือกผิดทางนะครับต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนเนาะทีนี้ พอเข้าสังคมเนี่ยดาวพฤหัสบดี ออกจากการกุมกับดาวเสาร์ที่ขัดแย้งแล้ว เบียนกับดาวมฤตยูแล้วแต่พอเดินหน้าเข้าสู่ราศีกุมเนี่ยจะไปอยู่ในเรือนราหู แล้วดาวราหูเบียนกับดาวพฤหัสบดีอีกครั้งหนึ่งบอกนะครับก็ ต้องต้องเรียนบอกอย่างนี้ว่าต้องทำใจเล็กน้อยดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูเนี่ยมันเป็นเกณฑ์กันหมายถึงการเบียดเบียนกันให้เกิดข้อขัดข้องเกิดขึ้น โชคลาภตัวเนี้ยจะดีจริงดีขึ้นจริงแต่ไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันได้แค่ แปดสิบ นะครับต้องเข้าใจก่อนว่ามันได้แค่ แปดสิบ เพราะเนื่องจากว่าดาวราหูเป็นดาวที่ร้ายไงมันดาวบาปเคราะห์เนาะ เมื่อเจอดาวพฤหัสบดีหมายถึงคู่แบ่งครึ่งหมายความว่าตัวเราเนี่ยจะต้องมี สิ่งแลกเปลี่ยนอ่าอย่างน้อยคือสิ่งแลกเปลี่ยนอย่างมากคือ เราต้องมาด้วย อย่างเช่นนะสมมติ เราต้องมีการ กู้หนี้ยืมสิน อะไรแบบนี้ครับก็คือหมายถึงมีหนี้สินนะแต่พอเราได้เราก็เอามากบหนี้ได้อะไรแบบนี้หรือเราพัฒนาไปได้เพราะเราไม่มีเงินไงเราไม่มีศักยภาพที่จะทำเราก็ต้องกู้ยืมอะไรแบบนี้ครับหรือเราไม่ได้มีเงินในสิ่งสิ่งนั้นแต่เราอยากได้ก่อนนะเพราะโชคลาภมาแล้วไงอะไรแบบนี้มันรอไม่ได้ถูกไหมแต่เงินเราไม่มีในกระเป๋าอะมันก็ต้องยืมถูกไหมครับอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นลักษณะอีกแบบนึงคือ ผลประโยชน์เนี่ยบางทีเราต้องแชร์เราต้องช่วยเราต้องออกเพิ่มอย่างเงี้ยอย่างเช่น เเราไปร่วมหุ้นกับคนอื่นพอเราได้กำไรมาเท่าไหร่เราต้องหารไงถูกไหมครับเราไม่ได้เต็มที่นะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ลักษณะอาจจะเป็นประมาณนี้เนาะก็ให้เราเข้าใจในจุดนี้อย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภเพราะว่ามันไม่ได้ดีเสมอไปหรือคืออย่างนี้เราต้องเข้าใจว่าไทม์ไลน์ทุกอย่างเนี่ยมีดีมีเสียอยู่ตลอดเวลาเหมือน หยินหยางอะครับ ปลาดำปลาขาวเนี่ย ดีมากเสียน้อยกับ เสียมากดีน้อยมันขึ้นอยู่อย่างนี้ครับคือในความดีมีเสียในเสียไม่ดีอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่ว่ามันมันดีมากแต่มันมีข้อเสียแฝงเล็กๆ กับมันดีดีน้อยแต่มีข้อเสียใหญ่ๆอ่ะเอออันนี้เราต้องเราต้องเข้าใจก่อนรูปแบบมันมีแค่สองรูปแบบนี้นะครับมันไม่มีรูปแบบที่สามที่สี่เนาะดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าตอนเนี้ยมันดีมากแต่เสียน้อยอ่ะก็ยิ่งดีไปอะไรแบบนี้นะครับยังไงก็ทำความเข้าใจกับรูปแบบชีวิตก่อนแล้วคุณจะเดินหน้าไปอย่างดีแล้วก็เดินหน้าได้อย่างแบบถูกต้องแล้วก็ได้โกยผลประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ถ้าคุณยังไม่เข้าใจรูปแบบแบบเหมือนคล้ายๆกับหลับตาเดินนะครับมันก็ชนนู่นชนนี่เนาะเพราะว่าเอาคำพยากรณ์เข้าง่ายเข้าว่าชีวิตคนไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับถ้าเกิดมาเป็นคนเนี่ยมันก็ลำบากอย่างที่บอกไปตามพระพุทธศาสนาบอกเลยว่า พยายามให้หลุดพ้นนะเพราะว่าเกิดมาเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยมันมีความทุกข์เยอะ ก็เหมือนกับว่ายในมหาสมุทรพระมหาชนกนะครับก็หมายถึงว่าว่ายเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยอยู่ในวัฏสงสารเนี้ยนะครับก็ มี อ่าไม่อยากพูดมากเดี๋ยวจะบอกว่าเออเพอเจอร์เนาะก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คงจะเข้าใจที่ใครใครพอเข้าถึงจุดเนี้ยก็จะเข้าใจเองนะครับยังไงก็ยินดีด้วยกับ ผลที่โชคลาภกำลังมาถึงแล้วนะครับยังไงก็จัดสรรให้ดีๆนะอย่าทำด้วยแค่อารมณ์หรือทำด้วยแบบสเปะสปะพยายามออกแบบ วางแผนไว้ก่อนแล้วทุกอย่างจะราบรื่นและไปตาม ผลที่เรานั้นตั้งเป้าหมายไว้นั่นเองนะครับสู้เป็นกำลังใจให้นะครับยินดีด้วยที่จะได้เจอสิ่งดีๆแล้วนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ